สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Coffee Shop นะคะ ของ KJ เอง ทุกคนค่ะ ก่อนหน้านี้ KJ ได้เล่นไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้อัดนะคะทุกคนก็มันมีโต๊ะเพิ่มขึ้นมาค่ะ KJ เพิ่มมุมนี้มาหนึ่งโต๊ะ แล้วก็มุมนี้หนึ่งโต๊ะ แล้วก็มีเก้าอี้บาร์เพิ่มขึ้นมาจ้า เร็วๆก็ขายเบเกอรี่พร้อมค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือจ้างพนักงานเพิ่มค่ะทุกคนหนึ่งตำแหน่งนะจ๊ะวิหมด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 เติมสต็อกแป๊บนึงอ้ายท็อปปิ้งก็หมด โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอ้โห ดูดิ ค่าเติมก็แพง แสนจะแพง ใน อี พี นี้นะคะทุกคน เราจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งร้อยเค KJ จะมาจ้างพนักงานคนนี้ เออ ที่แบบว่าเป็นผู้ดูแลระบบนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ไป เค เจ เพิ่มเค้กมาเยอะเลย ดูสิ มีอันนี้ ครูซาน แล้วก็เค้กแอปเปิล แล้วก็ชิ้นเค้ก โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี นี่เหมือนแบบ เค เจ จะต้องทำเองนะ โอเค อ่า ทำไม เอ่อ พนักงานเราไม่มารับออเดอร์ นี่เราก็จะลากใส่ แล้วก็ท็อปปิ้งเราก็มี อุ๊ยตาย หมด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  เติมก่อนค่ะ ต้องออกมาเติมข้างนอกนะ ถึงจะเอาใส่ได้ ท็อปปิ้ง เออ น้ำแข็ง ไหนอะ โอเค เจอละ รับครับ เขารับอะไรบ้าง อ๋อ รับขนมเค้กด้วย เอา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  ปิ้ง เก็บโต๊ะค่ะ ตอนนี้เรายังไม่มีพนักงานเก็บโต๊ะ เราต้องเป็นคนเก็บเอง แล้วก็รับออเดอร์ วี ไอ พี แล้วก็ อะไรอีกอะ เติมของ เออ ตำแหน่งเรานี่คือแบบ เติมของว่าของหมดหรือยัง เม็ดกาแฟหรือว่าท็อปปิ้ง แล้วก็เค้กนะคะ เราจะต้องเติม แล้วก็เคลียร์โต๊ะ เออ หนึ่ง สอง สาม ปุ่มพวกนี้มันชอบแบบเราเดินเหยียบแล้วมันไปเลยอะ ปลิ้งไปเลยอะ <laughs> จ้างพนักงานหนึ่งคนนี้ก็แสนจิแพงนะคะ เติมเติมเติมอ้ายหมดแล้วเหรอ เติมตั้ง สิบหกเค ค่ะ แต่ว่าความคุ้มค่าของราคาเบเกอรี่มันก็สุดยอด นี่เห็นปะ วี ไอ พี พนักงาน KJ ไม่มารับออเดอร์ อันนี้จะเป็นของเราหนึ่งอย่างที่เราต้องทำใช่ปะ แล้วก็คนเคลียร์โต๊ะอันที่หนึ่ง เอ้ย อันที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยว วี ไอ พี เราต้องมารับ วี ไอ พี เอง โอเคค่ะ คุณลูกค้ารับกาแฟพร้อมท็อปปิ้งห้าอย่างนะจ๊ะ อุ้ย อ่ะ คั่วคั่วคั่ว อุ้ย ท็อปปิ้งหมดอีกแล้ว เราต้องมาเติม โอ้โห แพงมาก ค่าท็อปปิ้งอะ ปึ๊บ ลูกค้าคนนี้เขาเอาท็อปปิ้งจะมีช็อกโกแลต ชิพ แล้วก็มีสารสกัดจากอัลมอนด์ แล้วก็มีสารสกัดจากวานิลา แล้วก็มีลูกบาศก์น้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีพริกไทย เออ มีอันเนี้ยที่แบบเพเจยังสงสัยอยู่ ใส่พริกไทย มันอาจจะไม่ใช่พริกไทย มันอาจจะเป็น เนี่ย ทุกคนเห็นลักษณะมันไหม มันน่าจะเป็น อ่า เดี๋ยวนะ เรียกอะไรนะ เครื่องเทศ เออ มันคือเครื่องเทศนะคะ ทุกคน ทุกคนอาจจะเคยเห็น โอ้ย เรายังไม่ได้เอาเค้กให้เขา ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ออเดอร์ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน โอเค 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 อะไรหมดอีกคะเนี่ย กาแฟหมดเหรอ ยังเหลือหนึ่งอันอยู่นี่ รับไปสิ คั่วไปสิ จะได้เติมให้ไง ปิ๊บ เออ รับออเดอร์ รับออเดอร์ โอ้โห ไม่รับออเดอร์ก็ไม่ไปนะจ๊ะ ท็อปปิ้งค่ะ ใส่เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ยิ่งเขาใส่เยอะค่ะ เรายิ่งได้เงินเยอะนะ จะบอกให้ จะหยิบอันไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชายเขาไม่ได้รับเค้กนะ โอเค ปิ้ง อุ๊ย เก็บโต๊ะไม่น่าแล้วลูกค้าไม่เข้า นี่แหละ เรายังขาดตำแหน่งอันนี้ไป หรือว่าเราเป็นคนทำเอง เดี๋ยว KJ ต้องจ้าง หนึ่งพัน เค คนนั้นมาก่อน เราจะได้รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งนี้ก็เติมเลยไม่ได้หรอ เติม เติม อัปเกรดก็แสนจะแพงแต่อยากได้อันนั้นก่อน อี พี นี้เราจะมาจ้าง หนึ่งพัน เค ใช่ปะ KJ จะยังไม่ไปอัปเกรดใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน เก็บตังค์ก่อน ใจบอ เก็บตังค์ก่อนค่ะ โอเคครับ ว้าย ท็อปปิ้งหมด โอเค ท็อปปิ้งหมดพนักงานก็ไม่ทำงานนะจ๊ะ ใส่ช็อกโกแลตชิพ ใส่สารสกัดจากอัลมอนด์ ใส่ซอสสกัดจากวานิลา เครื่องเทศ โอเค พริกไทยนั่นแหละค่ะ ในนี้เขาเขียนพริกไทยนะ ครีมค่ะ ไหนค่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ จะบอกว่าคนที่เรารับออเดอร์เขาจะขึ้นตัวนี้ค่ะ รอยยิ้ม สีเหลืองๆ ปิ้ง ก็คือคนนี้ เผื่อบางคนแบบว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรารับออเดอร์ใคร ซึ่งลูกค้าเยอะมากใช่ปะ มันจะมีรอยยิ้มให้ค่ะ โต๊ะบาร์เราก็เติมเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหม เห็นไหม พนักงานเราเขารับลูกค้าทั่วไป แต่เขาไม่รับ วี ไอ พี นอกจากเราจะรับได้ โอเค เหมือนจะมี เอ่อ พนักงานเราเหมือนจะมีสามคนค่ะ อ่ะ เคเจพามาดู นี่ บาริสต้าเรามีหนึ่ง มีสอง แล้วก็มีสาม น่าจะจ้างได้แค่สามคนนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันเต็ม จ้างชั้นถัดไปก็คือชั้นที่สอง ส่วนพนักงานทำความสะอาดเนี่ย เขาเขียนว่าผู้ดูแลระบบสุดยอดด้วย ก็น่าจะได้ทั้งสอง ก็อาจจะเป็นการที่เขาสามารถเติมได้ เติมของในร้านเราที่หมดเนี่ยค่ะทุกคน อุ๊ย ท็อปปิ้งหมดเนี่ย เขาอาจจะแบบเป็นคนที่สามารถเติมของให้ร้านเราได้ใช่ปะ เออ แล้วก็เติมเม็ดกาแฟ เติมท็อปปิ้ง เติมเค้ก อาจจะใช่นะ เดี๋ยวรอมาดูกันค่ะ โอ้โห อีกประมาณ สามสิบเค แต่เราจะต้องแบบว่าเฉลี่ยเงินนิดนึงด้วยนะ ดูดิ ท็อปปิ้งเยอะแยะ เราจะซื้ออะไรต่อ ไม่อยากจะซื้อเลยอ่ะ อยากจะเก็บตังค์ก่อน แต่การซื้อมันก็ดีนะ เพราะว่าถ้าเราใส่อะไรเข้าไปในกาแฟให้เขาใช่ปะ มูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นตาม ตามที่เขาใส่ท็อปปิ้งค่ะทุกคน เหมือนกับที่เราไปสั่งกาแฟหรือชานมร้านนั่นแหละค่ะ ถ้าเราเอาแค่แบบเอาชานมเย็นมันก็จะได้แค่ชานมเย็น แต่ถ้าเราใส่ไข่มุก หรือใส่บุก หรือใส่ ฟรุตสลัดเพิ่มเข้าไป มันก็จะราคาบวกเพิ่มตามที่เราเพิ่มเข้าไปใช่ปะ เออ ประมาณนั้นเลยจ้า สำหรับ เค เจ ถ้ากินนะก็ ถ้าเป็นกาแฟก็น่าจะลาเต้ แต่ส่วนใหญ่ชอบกินกาแฟดำมากกว่าค่ะ กาแฟดำถ้าแบบเป็นนมก็จะเป็นลาเต้นะจ๊ะ ถ้าแบบวันไหนที่อยากได้เข้มๆก็น่าจะเป็นเอสเปรสโซ่เลย เอสเปรสโซ่ปั่น ถ้าให้เลือกเย็นใช่ปะ ถ้าให้เลือกเย็นกับปั่น ชอบกินปั่นมากกว่าค่ะ เติมไว้เลย เค้กเติมได้เลย แต่ท็อปปิ้งกับกาแฟต้องรอให้หมดก่อนถึงจะเติมได้ งงไหมคะ อ่ะอ่ะ รับออเดอร์ช่วยกันแล้วกันค่ะ คนนี้เขาเอาเป็นสารสกัดจากอัลมอนด์ แล้วก็น้ำเชื่อมช็อกโกแลต แล้วก็น้ำตาลนะคะ ได้เจ้าค่ะ วิ่งค่ะ เสิร์ฟออเดอร์ลูกค้าค่ะ วิ่งมาแล้วค่ะ ขอให้รับประทานอร่อยนะจ้า เอาเอากดกดกด E แช่ ในการเคลียร์โต๊ะ โอเค บางทีเราก็จะได้ทิปค่ะทุกคนเนี่ย ทิปวางอยู่ที่โต๊ะของลูกค้านะคะ บางทีก็ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ วี ไอ พี มาแล้ว รับเป็นอะไรเนี่ย อุ้ยกาแฟหมดรอเติมเห็นปะ มันไม่มีคนเติมแล้ว พนักงานก็ไม่เติมเอง เครื่องมันก็ไม่รันค่ะทุกคน เราจะต้องเป็นคนมาเติมนะ โอเค ใส่ท็อปปิ้งนะจ๊ะ คนนี้เขาต้องการช็อกโกแลตชิพ แล้วก็สารสกัดจากอัลมอนด์นะคะ แล้วก็สารสกัดจากวานิลาค่ะ แล้วก็ลูกบาศก์น้ำแข็งนะคะ เอาเอาเอาโอเคค่ะ แล้วก็เครื่องเทศค่ะ ไม่หมด ถ้าหมดอย่างนี้เราต้องออกไปข้างนอก แล้วก็ไปเติม ปิ้ง แล้วก็กดเข้าไปใหม่ เพราะว่ามันยังไม่ครบ โอเค นี่นะคะ ลูกค้าต้องการอะไรมันจะก็จะขึ้นให้ใช่ไหม มาแล้วค่ะ ลูกค้า วี ไอ พี เขายังขาดเค้ก อ่า อ่าฮะ ดิ้ง ไม่ค่ะ ไม่เติมจ้า เคลียร์ค่ะ ว้าว ให้เยอะจังเลยอ่ะ ทิปอ่ะ เยอะมาก ยิ่งลูกค้า วี ไอ พี นะจ๊ะ ยิ่งได้เยอะนะจ๊ะ ร้อยเคแล้ว ขอ หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วกันนะ หนึ่งหนึ่งศูนย์เค เพราะว่าเราเอา สิบเค เอาไว้แบบเติมกาแฟ เติมท็อปปิ้ง เติมเค้กนะคะ ถ้าไม่มีตังก็เติมไม่ได้นะจ๊ะทุกคนค่ะ อุ๊ยเดี๋ยวฉันรับออเดอร์ช่วย มาจ้ะ คนนี้เขาอยากใส่เป็นสารสกัดจากวานิลากับ creamer เหรอ อุ๊ย หมด เติมค่ะ creamer นะจ๊ะ โอเคครับ ไหนอะลูกค้าเราเอายืนนั่งอยู่นี่ ริง ขอให้รับประทานอร่อยจ้า อุ๊ย เอาชิ้นเค้กอีกหนึ่งชิ้นด้วยเหรอคะ ได้ค่ะ ได้แล้วจ้า ปิ้งค่ะ เก็บโต๊ะแป๊บนึงนะ ถ้าเราไม่เก็บโต๊ะนะ ลูกค้าจะไม่เข้านะจ๊ะ เงินเราจะได้น้อยนะจ๊ะ เราต้องรีบเก็บนะคะ เติมไปเลย เผื่อลืมค่ะ สองเค เท่านั้น รับออเดอร์ วี ไอ พี จ้า เครื่องนี้จะช้านิดนึง เครื่องสีขาว เพราะว่า KJ ยังไม่ได้อัปเกรดเขาเลย ส่วนเครื่องสีส้มนี้อัปเกรดไปหนึ่งเลเวลละ ปึ๊บ ท็อปปิ้งมาค่ะ ช็อกโกแลตชิพ สารสกัดจากอัลมอนด์ น้ำเชื่อมช็อกโกแลต ลูกบาศก์น้ำแข็ง นมค่ะ เขาไม่รับเค้กเลยเหรอ มาแล้วค่ะ คุณลูกค้า เอ้า ตัวนี้น่ารักจัง แต่ก็น่ากลัวนะ แอบน่ากลัว ถ้าเรามองว่ามันน่ารักมันก็จะน่ารัก ถ้าเรามองมันน่ากลัวมันก็จะน่ากลัว เก็บโต๊ะค่ะ ท็อปปิ้งหมด เติมค่ะ รับออเดอร์ค่ะ ใส่ท็อปปิ้งก็จะเป็น อ๋อ ไหนอะ อ๋อ นี่ไง ซอสสกัดจากวานิลา แล้วก็นมนะคะ อ๋อ อยู่นี่ลูกค้าเราอยู่นี่ โอเคค่ะ รับประทานให้อร่อยนะจ๊ะ อ่า เราได้แล้วนี่ โอเค ตามเป้าเราแล้ว มาค่ะทุกคน เคเจจะมาจ้าง พนักงานทำความสะอาดมากดที่ข้างล่างนะคะ แล้วก็จ้างไปเลย เอ๊ะ อ๋อ อันนี้มันอย่างใดอย่าง ถ้าเราอัปเกรดเขา โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบเค อย่าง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  ไหนดูซิว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เขาเคลียร์โต๊ะให้เราได้อย่างเดียวเหรอ แค่จะอยากรู้ว่าเขาจะเติมให้ไหม เราจะได้ดูว่า หรือว่าเราเป็นคนเติมกาแฟหรือเติมท็อปปิ้งกับเค้กเอง เขาเคลียร์โต๊ะ เดี๋ยวเราดูท็อปปิ้งหมด อ๋อ ไม่ทำค่ะทุกคน ไหนๆดูซิว่าเขาจะเดินไปทำหรือเปล่า อ๋อ ไม่ทำ โอเค บทสรุปก็คือการเติมกาแฟท็อปปิ้งกับเค้กเป็นหน้าที่ของเรานะ นะคะ เฮ้ย ตอนนี้หน้าที่เราก็น้อยลงแล้วสิ ไม่ต้องทำความสะอาดโต๊ะแล้ว ว้าวว้าวว้าว ก็จะเหลือหน้าที่ก็แค่เติมของ แล้วก็รับออเดอร์ วี ไอ พี เท่านั้น โอ้ยดีจังเลย ลูกค้าเราเด้งเข้ามาจ้ะ รู้สึกว่าจะทำช้าใช่ไหม ในเคเจขอมาดูการอัปเกรดของ เราจะอัพคนนี้ไป อุ้ยคนนี้พอได้อยู่ค่ะ เพิ่ม โอเค ให้เขาเป็นเลเวลที่สองสองคน โอ้โห ต้องอัพถึงหกเลย มันจะเร็วมากนะคะ อยากจ้างคนนี้จังเลยอะ จ้างอีกหนึ่งคน น่าจะเลิศนะ เดี๋ยวเดียว ถ้าเราจ้างพนักงานทำความสะอาด อ๋อ ให้ ให้แค่คนเดียวค่ะ ถ้ามันมีมันจะมีเพิ่มขึ้นมานะ แสดงว่าให้แค่หนึ่งคน โอเคจ้า เข้าใจแล้วจ้า นอกจากเราจะอัปเกรดเท่านั้นนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะจ้างพนักงานอีกหนึ่งท่าน แต่ว่าอยากจะอัพเครื่องนี้ก่อน สิบเค เลยเหรอ ได้อยู่นะ อัพไปค่ะ มันเป็นเลเวลที่สอง โอเค นี่ก็สอง อันนี้ก็สอง อุ้ยท็อปปิ้งหมด ท็อปปิ้งหมด อ้าย กาแฟเหมือนเคเจจะอัพไปแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยอัพเพิ่มนะจ๊ะ ท็อปปิ้ง ยี่สิบห้าเค ก็พอได้อยู่นะ อัพไปเลย อยากให้มันได้เยอะๆ มันจะได้แบบเป็นการเติมช้า ต่อไปจะมาอัพกาแฟ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ การอัพกาแฟเราอาจจะเป็น อี พี หน้านะ อุ๊ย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 เบเกอรี่เติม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  อุ๊ย เลิศอะ เลิศกับผม อุ๊ยลืมออเดอร์ วี ไอ พี มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ลืมเบิ่งเลย โอเค มาแล้วจ้ารอสักครู่นะคะ คุณ วี ไอ พี ค่ะ กำลังจะใส่ท็อปปิ้งให้คุณนะคะ ดูสิคะ เขารับท็อปปิ้งเยอะมาก น้ำเชื่อมช็อกโกแลต ครีมเมอร์ โอเค วี ไอ พี มาแล้วจ้า รับเค้กด้วยนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ ได้จ้า สองเค เนี่ยชิ้นน่ะ ชิ้นเค้กเราแพงมาก ตอนนี้เรามี สิบเจ็ดหรอ ยังดีกว่าเนาะ แต่ว่าอยากจะเปิด ที่มันเพิ่มมูลค่าเค้กเรา เอา ม้วนอบเชย อ่า เพิ่มค่ะ เพิ่มเมนูเค้ก อุ้ยหมดอีกแล้ว ท็อปปิ้งหมด โอเค อุ้ย วี ไอ พี มาแล้ว อีฉันลืมดู sorry นะคะคุณลูกค้า โอ้โห ปล่อยให้ วี ไอ พี รอนานไม่ได้นะคะทุกคน นี่ไงเริ่มเร็วแล้วเห็นปะสีส้มแล้ว วิ่ง ใส่ท็อปปิ้งลงไปจ้า ลากลากเข้ากาแฟไปเลย อุ้ย คือต่อไปคะ นี่เลย นี่เลย แล้วก็อันสุดท้ายคือนมค่ะ ลูกค้าเขาไม่รับเค้กใช่ไหม เอาเอาวิ่ง มาแล้วจ้า คุณลูกค้าค่ะ อันนี้คืออะไรโต๊ะเหรอ ยังดีกว่าหนู เอาแค่นี้ก่อน สี่สิบ เค ใช่ปะโอเค หรือว่าเราจะรอจ้าง เออเนี่ย ขอให้ได้สักเพิ่มอีก ห้า เค เดี๋ยวเราจะไปจ้างพนักงานเราเพิ่มเป็นคนที่สาม แล้วเราก็จะปิด อี พี นี้ลงแล้วกันนะคะทุกคน อ้าย วี ไอ พี มาตอนไหนนี่ ไม่ได้มองเลยจ้า คั่วไปค่ะ คั่วไปค่ะ คั่วไป ลืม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  มาแล้วจ้า ใส่ท็อปปิ้งค่ะ ท็อปปิ้งลากเข้าไปค่ะ เอ้า ไม่เข้าครับ ใส่ไปค่ะ น้ำแข็งค่ะ นมค่ะ อุ๊ย ไม่พอ ออกมาเติมค่ะ นมจ้า ลูกค้าเอาเค้กด้วยเหรอคะ มาแล้วค่ะ รบกวนรอสักครู่นะคะ เค้กนะคะ มาแล้วจ้า ขอให้รับประทานอร่อยนะคะ หวานหวานชื่นใจนะคะ เรียบร้อย อะไรเรากำลังจะหมดอีก กาแฟ ดิฉันหยิบเลย แล้วก็เติมให้เธอเลย นี่ปั่นไว้เลย ว้าว วี ไอ พี มาแล้ว ก่อนที่จะรอ เอาเค้กไปกินก่อนนะคะ เออ เค้กกินก่อนค่ะ ไหนนะไหนนะกาแฟดิฉันอยู่นี่ มาค่ะ ใส่ท็อปปิ้งเข้าไป ลากเข้าไปเลยค่ะทุกคน เร็วๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ วี ไอ พี ฉันอยู่นี่ แค่ ไงล่ะ ต่อไปจ้า KJ จะมาจ้าง คนนี้ จ้างกันไปเลยหนึ่งสองสามปริ้ง ว้าว อัปเกรดให้เขาเป็นเลเวลเหมือนกัน อุ้ยมาได้ หกสิบเค แน่ แพงมาก ไม่เอา เห็นปะพนักงานทำความสะอาดมีคนเดียว พนักงานเอ่อบาริสต้าเรามีจอสจอสสองแล้วก็จอสสามคนทำงานทำความสะอาดก็จะมีป๊อปคนเดียวนะคะทุกคน แต่เราจะมาอัปเกรดเขาอยู่ แต่มันแพงมาก เราต้องรอไปก่อนนะคะ ว้าว เงินพอไหมโต๊ะ ยี่สิบห้า พอนะ ปิ้ง เอาโต๊ะไปค่ะ เรียบร้อย เคลียร์โต๊ะช่วยค่ะ เคลียร์โต๊ะช่วยค่ะ ลูกค้าจะได้รีบเข้ามา ลิง ว้าว เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะ สนุกกันไหมคะ ส่วน KJ สนุกมาก มันรู้สึกว่าเราแบบเหมือนเป็นผู้จัดการร้านอะที่ต้องดูแลแบบกาแฟหมดหรือเปล่า เครื่องท็อปปิ้งหมดหรือเปล่า แล้วเค้กในที่เราจัดวางขายเนี่ยหมดหรือเปล่า และแต่ละชนิดเราก็ต้องแบบว่าซื้อมันเพื่อเข้าร้านอีกใช่ไหม มันก็เลยแบบสนุกมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ สำหรับ อี พี นี้ KJ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย